สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุด 4 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 304 CR นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนเลยเดี๋ยวจะพามาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนนะฮะเริ่มจากตัวสเปคของเขาก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเขาจะเป็นตัวรถขุดที่มาพร้อมกับสเปคลายหัวกระแทกแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่เอาไปลุยนะฮะในไซต์งานก่อสร้างนะเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับไม่ต้องไปนั่งติดลายแย็กเพิ่มเลยนะตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยสามารถติดหัวแย็กแล้วก็ลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนตามสไตล์รถขุดเล็กนะเขาก็จะมีผ่านดันตัวนี้นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะ เป็นสเปคหลังคานะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับนี่นะ304 CR นะครับนี่โอเคเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยของเจ้าตัวนี้นะฮะแน่นอนนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi S4Q นั่นเองนะเจ้าพวกนี้เนี่ยนะฮะพวกกองเกิงอะไรเนี่ยสามารถหาได้ง่ายนะครับเพราะว่าพวกเครื่อง Mitsu อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะใส่ในพวกรถตักและก็รถขุดตัวเล็กเนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับเวลาเราซื้อกองหรือว่าซื้อพวกอารมณ์อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อเทียบได้ตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะ ก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์และก็ของตัวลูกปั๊มเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ในส่วนของเสียงเครื่อง การทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะ ออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูสภาพแพ control กันบ้างนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ เปิดเป็นโช้คนิ่มๆเบามือแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพแพของเขานะครับ นี่นะฮะก็แห้งดีหมดนะไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนนะครับ นี่นะฮะ แห้งดีมากๆนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำและก็ชุดกรองอากาศของเขานะครับก็สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นโช้คนิ่มๆเลยนะ นี่นะครับ304 CR นะรถขุด 4 ตันนะครับ boom arm แห้งสวยหมดนะ นี่นะฮะแน่นอนตัวนี้จะมีตะขอนะครับจะน้ำหนักติดมาให้ทุกคันเลยนะครับตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะเพื่อแบบมีการยกขอนะครับเล็กๆน้อยๆที่หน้างานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นมาลองขับ test กันบ้างนะครับ นะฮะปึ๊บ นี่อุ้ย นะฮะดันลงไปนะครับ นี่นะผ่านดันใช้งานได้ปกตินะ นี่นะครับ boom arm ยกขึ้นลงเข้าออกนะครับ นะฮะกวักเข้ากลับออกสวิงซ้ายขวานะฮะก็ใช้งานได้ปกติหมดนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของตัวเดินนะฮะก็ทำงานได้สู้แรงดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองกดตัวเทปั๊มให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองยกด้วยเมื่อกี้กันบ้างนะครับ นี่นะผมขับมือเดียวอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยลูกค้าไว้ด้วยนะนี่นะฮะ ครับ ก็กดตัวลอยขึ้นได้ปกตินะครับนี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของสเปคตัวโคนบูมของเขานะฮะที่เป็นสเปคคอสไลด์ด้วยนะตะกี้ผมอยู่ด้านล่างลืมพูดถึงไปนะฮะในส่วนของเจ้าตัวคอสไลด์ตัวนี้เนี่ยเราคุม control ตัวนี้นะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะเขาสามารถบิดซ้ายบิดขวาแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาทำงานในที่แคบเนี่ยเราก็สามารถสวิงตัวคอบูมเนี่ยไปมาซ้ายขวาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนะเวลาทำงานที่แคบเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคคอสไลด์นะครับตะกี้ลืมพูดถึงไปนะนี่นะฮะ หมุนไปมาสบายๆนะครับนี่นะฮะในส่วนของระบบไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกระบบนะแล้วก็พวกแรงปั๊มแรงตัวเดินเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกตินะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR 304 CR คันนี้นะฮะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจจะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับรถขุดเล็กที่ได้สเปคลายแย็กพร้อมลุยงานแบบนี้เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะฮะกับตัว CATERPILLAR 304 CR คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแลชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ